นี่คือสภาพบ้านครับของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ เห็นแล้วก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะฮะ ครับกำลัง เดินเข้าจากหลังบ้านครับวิวสวยมาก สวยตรงไหนวะเนี่ย มันจะมีเศษ
ไม้เสร็จเลย
นู่นเศษไม้เยอะเลยนะครับ รู้สึกไม่ดีเลยครับ นี่เรากำลังจะเข้าไป ในบ้านนะฮะ
ตัวนี้มันใครที่ไหน
ห้องน้ำก็ เละครับเละพูดได้คำเดียวว่าเละมาก มีอะไรดีบ้างวะเนี่ยน้ำท่วมเนี่ย
นี่ทีวีนี่
ฮะทีวีก็ลอยมาจนถึงตรงนี้นะครับ
สองเครื่องเนี่ยมาดูดิเข้ามา
สองเครื่องเลยครับ
ยกได้ไหมน้อง ยังยาไม่อยู่อีก
แซดมากเดี๋ยวลองลงบนยามาก็ได้ปะ
นะ
เดี๋ยวลองลงบนยามาดีกว่า
เออถ่ายก่อน
ถ่ายถ่ายไหม
ถ่ายดิเนี่ยเครื่องนี้ด้วยนี่
ถ่าย โอ้ถ่ายแล้ว
นี่สองเครื่องนะ
ไหน
นี่เข้ามาดิ
ก็ออกมาก่อนดิ
มันอยู่อ่ะ
ครับ ครับเสียหายสองเครื่องนะฮะ
ขังไว้ในห้องน้ำ
โอ้น่าสงสารทีวีเครื่องนึงอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันมืดนะฮะ
ถ่ายไปดิมาส่งให้
เราไม่ต้องต้องทำวิดีโอแล้วถ่ายทำไม
เฮ้ย ถ่ายสว่างนะ
ฮะ
เห็นมาดิสว่างไหม
อ๋อ ตากล้องลำบากแล้วครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับทีวีนะฮะนอนตายอยู่นะครับ นี่น้ำก็ถึง มังกรน้อยน้องนะฮะ
ซิงเซิงอะไรถ่าย
ครับซิงเซิงนะฮะ
ลอยหมด
นี่ครับมืดมากครับมองอะไรแทบจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ ไอวี่ยังมานะฮะคิดดูแล้วกันครับไฮโซนั่นเนี่ยไอวี่เลยครับต่อ ครับ นี่นะครับนี่คือระดับน้ำที่ท่วมไว้นะฮะ สูงมากครับกุ้มใจจริงๆฮะ โอ้กระสอบทรายยังอยู่เนี่ย เดินเกือบจำไม่ได้ครับ แล้วก็โซฟาพี่ตั้มนะฮะลอยฮะ ลอยน่ารักเลยครับลอยดูครับลอย
นี่มาขายลงมา
ลอยนี่ห้องห้องน้องนะครับ โอ้สภาพครับ โอ้
นี่ตู้
โอ้ โอ้ไม่เห็นห้องตัวเองอยากร้องไห้จริง โอ้โหครับ
เนี่ยเหล็กเนี่ย
มองอะไรไม่เห็นเลยครับป้าส่งไฟฉายหน่อยครับ ครับก็จะมีของ เหมือนจะรอดครับเหมือนเหมือนจะรอดบ้างบางอย่างแต่ก็ นี่ ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่มองไม่เห็นเนี่ยมันคือ
นี่
โต๊ะคอมครับน้าเอาไฟฉายไว้ตรงไหน ครับโต๊ะคอมนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะเน่าครับเน่าครับ ได้คำเดียวเน่าครับอ่า ชั้นวางของครับอ่า แล้วก็เครื่องเสื้อผ้านะครับ
ดู
เอ้ยตู้ตู้กับข้าวนะครับ อุ้ยเน่าครับ
ไม่หัวไม่อยู่รอด
ก็ยังมีของรอดบ้างนะครับ
ตู้นี้ไม่เป็นไรตู้ไว้
โอ้ เซ็งเลยฮะ ครับน้ำก็เข้ามามังกรน้อยมังกรน้อยอย่างเดียวเลยนะฮะ
ไปดันนะ
โอ้โหครับ
นี่โซฟา
โซฟาครับสามสี่ตัวลอยน่ารักมากลอย ลอยแบบ โอ้เซ็ง
ไปดันไป
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดินกันก่อน
ดันถ้าไม่ไปเลยเหรอป๊า
เดี๋ยว ลองเอายืมนี่ก่อน
อ่าอ่า
เอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวป้า
รู้สึกยังไงบ้างครับโอ้ แย่มากครับ อ่า ตอนนี้หน่วยนำทางกำลังสกัดกั้นเส้นทางให้ เดินได้สะดวกแล้วครับมันสะดวกตรงไหนเนี่ยป๊า
เดี๋ยวสิ เดินไม่ออกก่อน ติดอะไรวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดถังเนี่ย
ทางไหนอ่ะ อ๋อ ตากล้องเหนื่อยอีกนะครับ อ๋อ
ติดถังไอ้เนี่ย
ฮะ โอ้ย
ไปดิ
อันนี้เดี๋ยวลองดูห้องแม่ก่อน สภาพห้องแม่ครับ ก็ ก็ มันก็คงมีเสื้อผ้าที่มันน่าจะยัง โอเคอยู่บ้างแต่ ก็ไม่อยากรื้อดูนะครับเพราะไม่รู้จะเจออะไรบ้างครับ นี่ก็เป็น โต๊ะวางหนังสือที่พี่ตั้มเคยให้น้องไว้ฮะก็สภาพอย่าง ที่เห็นนะครับ และนี่ก็เป็น ตู้เสื้อผ้าครับ ครับดูดีไหมครับพี่ตั้มสวยงามมากนะครับ
ดูนี่ดูดิ
นี่ก็กระจกครับ
ไม่โดน
คราบจากกระจก
นี่โดนไหมดูดิ
ไหน
ไม่โดนคนนี้ไม่โดน
ตรงนี้ไม่โดนไม่ถึงคราบแอร์นี่ประมาณนี้นี่ คราบประมาณนี้นี่
นะนั่งโอ้ยโดนเอาให้ก่อน เอาถังออกก่อน
อ๋อเอาดิ
ถังติดถังเลย
โอ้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 ยโอ้ย อย่างที่เห็นนะครับ น่ารักอ่ะดูที แม่เจ้ารองเท้าผม
เฮ้ยเขามีดไปไปแล้ว
กูละสองพันห้า
เฮ้ยอะไร
นี่รองเท้า
เออรู้แล้วเห็นแล้ว
แม่เจ้า
ยังมีไปแล้วปะ
นี่มีดอยู่นี่ แม่เจ้ารองเท้าสองพันห้าผม ซื้อมาจากฮ่องกงโอ้แม่เจ้า
มาเก็บไว้ให้เลย
มันยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ยปะ
ได้ก็รออยู่บนนี้แหละ
โถ โถตาดาวลูกพ่อ ไม่ได้เลย แซ่ แม้แต่รูปในหลวงและพระราชินีนะครับ ก็มีคราบ น้ำครับ แซดมาก ทำไมโตขึ้นมาต้องมาทำเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เราเนี่ย ครับรูปขนาดรูปพระจุลจอมเกล้าครับ คราบความสกปรกยังขึ้นมาเลยครับอีดูนะฮะ โอ้เห็นว่าน้ำโสมากครับอันนี้มังกรน้อยผมก็เริ่มจะมีความสกปรกแล้วนะครับ โอ้โหครับ จะ น้ำรถจะขัดมันยังไงวันนี้ นะฮะนี่คือสภาพครับโอ้โหครับ สวยงามนะฮะ พูดประชดนะครับเนี่ยประชดนะฮะ ครับเละเทะครับ นี่ครับของพี่ตั้มที่เคยให้มาครับพี่ตั้มดูนะฮะ สุดยอดมากครับ นี่โอ้แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ยโอ้ย โอ้โห นะฮะ
เอาเงิน
เละครับบอกได้คำเดียวเละฮะ โอ้โห ปลาไก่อะครับพี่ตั้ม นะฮะ คาบเคิบนะฮะดูนะครับ เดี๋ยวเจอลืมใส่ค่าตัวน้องลุยน้ำมาดูด้วยนะฮะคิดแพงด้วยนะครับ ครับนี่ครับปตทยังอยู่เป็นเพื่อนเราเลยครับพี่ตั้มดูครับ
หา
เออดูนะฮะ ครับนี่มุมจากข้างนอกนะครับโอ้บ้านกลางริมน้ำครับพี่ตั้มสุดยอดครับ
อ๋อนี่ตู้ตู้แม่นี่
โอ้เนี่ยครับตู้แม่นะฮะพี่ตั้ม
นี่เท้า
เฮ้ยข้างล่างมันต่ำลงไม่ใช่เหรอป้าหรือมันเท่ากันแล้วเออมันเท่ากันแล้วนี่หว่าลืมไป
ไหนเท่านี้ถึงสูงลึก
ไม่ใช่ต้องหมายถึงตรงพื้นนี้ทำแล้วกันไม่ใช่เหรอ
เท่ากัน
เออเท่ากันแล้วเลยนี่นะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเริ่มไม่อยากอยู่ตรงนี้นานแล้วนะฮะ
ตู้พังแล้ว
มังกรน้อยเริ่มเริ่มเรียกร้องว่ารีบไปเถิดแล้วนะฮะ
อืม นี่มีถึงไหนถึงนี่ขบวนยังเหลืออยู่
โอ้โห ของมันยังมีบางส่วนน่าจะยังรอดอยู่อะป๊าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยน้ำลดค่อยมาดูอีกทีเพราะตอนนี้ลองทำความสะอาดไม่ได้หรอก
เออ ไม่ได้ นี่รูปป้าอยู่ที่ไหน
เฮ้ยรูปโป๊ดีว่ะ เฮ้ยรูปโป๊อะที่ไหนอะ
โอ้
เฮ้ยของใครวะ
โหลอยมาเปิดเข้าไว้ จะเก็บไว้ก่อน
เก็บอะไรวะ
นี่
เฮ้ยแล้วข้างล่างอะไรตุ้มๆตุ้มตำเนี่ย
นี่ไอ้นั่น
อะไรอะ อ๋อไม่ใช่นะฮะ
นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่
โอ้โห
ไอ้รองเท้าแม่อยู่นี่หมดเลย ขอบเตียง
เฮ้ยพอเฮ้ยเห็นแล้ว
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน
เห็นแล้วเครียดว่ะ
นี่ถือด้วยกันไปเก็บนี่ก่อน
เออปาเอานี่ไปด้วยดิรูปรูปรูปปลาไม่ใช่เหรอ
อืม